235เขาบ่ขายเฮ้ย ปาดถูกเต็ม
235
โอ้ยมันคือว่า325เลยเหรอ
นี่เนาะครับโชคหมานกันมาเนาะ FC เนาะ บ่ได้หน่อยสิได้หลายเนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเลขกัน35นี่เจ้ามือเขาบ่ขายเนาะครับเนาะก็บ่ได้ เจ้ามือเขาปิดเขาบ่ขาย เลขหน้าก็097 629เนาะครับเนาะเลขท้ายก็476แล้วก็522เนาะครับท่านผู้ชมเลขล่างก็ออก83เนาะครับเนาะ เลขบนก็ออก235เนาะครับเนาะ ออกก็ออกตัวเจ้ามือเขาปิดกันเขาบ่ขายเนาะครับท่านผู้ชมบาดนี้มาเบิ่งเลขกับเขาหลายสำนักเนาะครับท่านผู้ชม อันดับแรกก็คือปู38นี่ให้เน้นคักๆเลขเนาะครับเนาะ แต่ว่าปูให้เน้นแต่ว่าปูบัดให้ล่างเลขขึ้นบนเนาะครับเนาะ35นี่ปู38ก็ถือว่าเขาอยู่เนาะครับเนาะปูให้ล่างมันขึ้นบนเนาะ เห็นเนาะครับเนาะปู38เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ว่าสำนักใดที่เขาแล้วเขาก็ไปตามเนาะครับเนาะ เลขกับเขาหลายสำนักเนาะครับท่านผู้ชม เลขปูตรดิตกับเลขติดมี2มี3มี4เลขติดมานำกันหมดเลยเนาะครับทั้ง2ทั้ง3จับคู่เข่าโตดเนาะครับ เข่าโตดเนาะครับปูตรดิตนี่3 2 5เข่าตัวโตดเนาะครับเนาะ บนให้วิ่ง2กับเข่า บัดนี้ล่างกับ ล่างบ่เข่าเนาะครับท่านผู้ชมล่างก็ให้เน้น2 5 3 5เนาะครับเนาะ ตอนไปขึ้นบนก็มาเข่าตัวโตดเนาะครับเนาะ ล่างบ่เข่า
เอ้าเลิกงานแล้วบ่เฒ่าคือใส่เสื้อแขนยาว
บาดนี้ปูตะละดินเนาะครับเนาะล่างให้วิ่ง8เลขวิ่งเขาเนาะครับเนาะเลขวิ่งกับเขา จับคู่มันให้80บ่เขาเนาะครับเนาะ18กับบ่เขาแต่วิ่ง8นี่เขาเนาะครับเนาะปูตะละดินเนาะครับเนาะเดี๋ยว บาดนี้ปูสำนักสงฆ์เนาะครับเนาะเบิ่งคลิปย้อนหลังเลยเนาะครับเนาะมื้อเช้านี่ก็ไปโค้งสุดท้ายก็บ่เขาเนาะครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายปูก็ให้0991เนาะครับเนาะอันนี้ปูให้แต่ตองวดเนาะครับเนาะนี่เข้าตรงๆเลยเนาะครับนี่ เลขปูนี่เข้าตรงๆเลยครับ35นี่ ปูสำนักสงฆ์เนาะครับเนาะนี่แหละหมายเลขบัญชีปู เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยปูกูแก้วปูกูแก้วเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ปูว่า3กับ8นี่วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะเข้าหมดเลยครับเนาะเข้าล่างเนาะครับท่านผู้ชมปูก็บอกว่า เข้าได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะปูกูแก้วเนาะครับเนาะ ปูให้เน้นอยู่ที่38เนาะครับเนาะมันก็ออกกลับเนาะครับก็ถือว่าเข้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ปูกูแก้วเนาะครับเนาะ มันแคปหน้าจอไว้ครับหมายเลขบัญชีปูก็เลย เลขปู72กับเลขในตารางเนาะครับปู72ในตาราง ขั้นจับคู่กับเขาเนาะครับ ปู72ก็เลย เลขในตารางก็เลย ปูหนองหานกับเขาตัวตรงเนาะครับท่านผู้ชมปูหนองหานกับเขาตรงๆแต่ว่า3ตัวนี่735บ่เขาเนาะครับเนาะปูให้เน้น735บ่เขา อันนี้บนเนาะครับเขาตรงๆปูหนองหานเขาตรงๆเนาะครับเนาะ บัดนี้ล่างบ่เขาเนาะครับเนาะล่างมันออก83เนาะครับล่างบ่เขา ปูหนองหาน อันนี้ปูอันปูธุดงค์เนาะครับเนาะปูธุดงค์ก็ถือว่าเขาอยู่เนาะครับท่านผู้ชม ปูธุดงค์ก็ถือว่าเขาอันนี้ ไปตัดตองวดเนาะครับเนาะ อันนี้เลขขันน้ำมนต์ปูก็เลยเห็นบ่53นี่ครับปูให้453ก็มาเข้าเลยเนาะครับเนาะ นี่ปูธุดงค์ปูให้ตัดเลียนเอา ปูธุดงค์เนาะครับเนาะ อันนี้เลขปู46เนาะครับท่านผู้ชมปู46เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ปู46เข้าตัวกลับ บาดนี้ล่างบาดอัน38อันนี้ปูให้บนเนาะครับไปออกล่าง แต่ตัวนี้มันออกกลับเนาะครับเนาะเลขมันออก35ปูมันให้53ปู46เนาะครับเนาะ ก็มันตัดเลน3ตัวนี่ เมื่อจังได้ก็บ่ขาดทุนเนาะครับท่านผู้ชมนี่ บนบวกล่างสิก็บ่ขาดเนาะครับเนาะ ปูเถ่า ปูเถ่าบ่เข่าเนาะครับเนาะ เลขปูเน่นเนาะครับท่านผู้ชมเลขปูเน่นเข่าตัวเน่นเนาะครับท่านผู้ชมโอ้ยเข่าตัวเน่นมาเลยเลขปูเน่นเข่าบนเข่าล่างเลยเนาะครับเนาะ มึงเนี่ย35ตรงๆเลยเนาะครับแต่ว่าตัว83นี่เข่าตัวกลับปาดเข่าบนเข่าล่างเนาะครับท่านผู้ชมเลขปูเน่นเดี๋ยวให้ไปตามกันต่อเนาะครับเนาะ โอ้เลขปูเน่นเข่าทั้งบนทั้งล่างเลย เริ่มแล้วเลขปูเน่นเริ่มเข่ามาแล้ว2-3งวดแล้ว เลขน้ำทิพย์บ่เข่า งวดนี้หลุด บ่เข่า งวดนี้ เลขปูทุ่งฝนก็เข้าตรงๆนะครับท่านผู้ชม เลขปูทุ่งฝน ปูให้เน้น25ด้านเข่าตัวร่องเนาะครับเนาะเข่าตัวร่อง เข่าตัวร่องครับถือว่าเข่าเนาะครับเนาะปูทุ่งฝนก็เข่า อันนี้เลขพ่อแต้ม เลขพ่อแต้มก็เข้าตัวกลับเนาะครับ ตัวเน้นบ่เข้า เลขพ่อแต้มก็เข้าอีกแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย เลขพ่อแต้ม ล่างหลุดเนาะครับเนาะ ล่างหลุด ให้บนออกล่าง เลขพ่อแต้มเลขติดมี 3 กับ 4 แล้วก็ 6 7 8 เนาะครับเนาะ เข้าตัวรอง เลขพ่อแต้มก็ถือว่าเข้า ให้บนออกล่าง อันนี้เลขปู่บ้านโนนเนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่บ้านโนนเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่บ้านโนน ปู่ให้เน้น 83 เข้าตรงๆ บัดนี้ก็ตัวรองนี่ก็ 53 ก็ออกตัวกลับ มันออก 35 เนาะครับเนาะ ปาดปู่บ้านโนนเข้าทั้งบนทั้งล่างครับท่านผู้ชม ปู่สามนี่วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่าง ปู่ให้ ปาดเลขเข้าหลายสำนักเนาะครับท่านผู้ชม ปู่ต้นโพธิ์ใหญ่กับเข้าเนาะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเลขปู่ต้นโพธิ์ใหญ่นี่ เลขปู่นี่เป็นสูตรบนนะครับเด้อ ปู่บ่ได้ว่าล่างจักเทื่อเนาะครับเนาะ เป็นสูตรบน เข้าตัวเน้นเนาะครับเนาะ เข้าตัวเน้น 35 เนาะครับเนาะ บาดนี้เลขล่างเข้าทั้งบนทั้งล่างครับท่านผู้ชม เลขปู่ต้นโพธิ์ใหญ่นี่ นี่ครับ เลขมันออก 83 ล่าง บนกับ 35 เข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขปู่ต้นโพธิ์ใหญ่ วันที่ 1 มกราคม เฮาก็ตามกันต่อเนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่วัดป่า เลขปู่วัดป่า เลขฝันบ่เข้าเนาะครับเนาะ เลขธูปก็บ่เข้า บัดที่มาเข้า มาเข้าเลขอันต้นเศรษฐีเนาะครับเนาะ 35 เข้าตรงๆ ปู่วัดป่าเนาะครับเนาะ ปู่วัดป่าเห็นเป็น 85 กับ 35 อยู่ต้นเศรษฐีก็ถือว่าเข้าปู่วัดป่าเนาะครับเนาะ เข้าตรงๆ เลย เลขปู่หนองหลัก เลขปู่หนองหลัก 5 กับ 7 เป็นในทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าตัวนี้คันตัดเล่นก็ถือว่าเข้าเนาะครับท่านผู้ชม ปู่ให้เน้นตัวนี้ นี่คันตัดเล่นก็ถือว่าเข้าเนาะครับเนาะ 5 กับ 3 อันนี้ปู่หนองหลักเนาะครับเนาะ เลขแม่น้อมบ่เข้า เลขยายน้อย เลขยายน้อยเข้าเนาะครับท่านผู้ชม 35 เข้าตรงๆ กลับแม่น้อยกลับไปพร้อมเนาะครับเนาะ เน้นให้ที่ 35 เบิ่งเลขแม่น้อย เข้าตรงๆ เลย ล่างบ่เข้าเนาะครับเนาะ เลขแม่น้อย เข้าตรงๆ เลยเลขแม่น้อย เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ว่าเลขสำนักใดเข้าก็พอได้ตาม เดี๋ยวงวดหน้าตามกันต่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ถืกแล้วก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ นี่แหละครับเลข สำนักใดเข้าก็สิไปตามเนาะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม